ตอนนี้แอดมากินที่ร้าน น่าจะดังสุดในตลาดปลา ฟุกุโอกะละร้านนี้ Mitsu-24 ร้านข้าวหน้าปลาดิบ พวกซีฟู้ดสดขนาดไหนก็คือร้านเป็นของ <laughs> ร้านขายปลาฝั่งตรงข้ามเนี่ยแหละ สดมาก นี่แอดสั่งแบบไคเซงด้งปลา7ชนิดครับ ก็จะเปลี่ยนไปแล้วแต่ฤดูกาล 2,000 เยนเอง ชามนี้ถูกมาก มาเริ่มด้วยปลาฮะ ที่ดูเนี่ยมันมีแซลมอน มากุโระอันนี้คาซึโอะ อันนี้ปลากระพงแดง มีอิคุระแล้วก็กุ้งครับเนี่ยทั้งหมด7ชนิด โชยุจะมี2แบบครับ แบบคิวชูกับธรรมดา คิวชูจะออกหวานหวาน อร่อย เป็นร้านที่ไม่ผิดหวังฮะ ของดีจริงฮะ แล้วก็ราคาไม่ได้แพงด้วย ปลามาเต็มๆชาม แต่ร้านเนี้ยตอนนี้มันเริ่มฮิตมากแล้ว ร้านเปิด 10 โมง ควรมาลงคิวตั้งแต่ลงชื่อไว้ตั้งแต่ 9 โมงครับ จะได้กินคิวแรกๆ มันจะรอไปเรื่อยๆนาน ร้านนี้ก็เป็นร้านที่แอดแนะนำครับ ถ้ามาฟุกุโอกะ